สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำ ดวงความรัก ตามธาตุ เรามาเริ่มกันที่ ธาตุน้ำก่อนแล้วกันเนาะ ถือว่ามาฟังพอดแคสต์นิทานเรื่องเล่า รับพลังงานดีๆไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ ปล่อยผ่านหรือปิดไป ถ้าเกิดคิดว่าเฮ้ยพลังงานเราไม่อยากได้อะไรประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการรับชมรับฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ อ่ะเรามา เริ่มกันที่โครงเรื่องของชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกดูตามศาสตร์ตะวันตก ใคร ไม่รู้ว่าตัวเองเกิด อยู่ราศีอะไร เดี๋ยวปันลง รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ดูได้ทั้งลัคนาดาวศุกร์แล้วก็ดาวจันทร์เรามาเริ่มกันเลย ไพ่ใบแรกโรแมนติก โรแมนติก ความรักคนโสดชาวธาตุน้ำ passion คุ้มค่า <coughs> คุ้มค่ากับการรอคอย เป็นพลังงานบวกจริงๆด้วย ถ้าในตอนนี้คุณอาจมีความรู้สึกที่ว่า เฮ้ย จะเจอความรักที่ดีเมื่อไหร่ จะเจอความรักที่ มันมีความ โรแมนติกกับเขาบ้างไหมนะ ในเดือนกันยายนคุณกำลังจะได้เจอนะคะ แล้วก็คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันคุ้มที่ ฉันใช้ชีวิตโสดมาเพื่อได้เจอคนคนนี้ บางทีแล้วเนี่ย มันจะเป็นความคิดที่ว่า เฮ้ย ถ้าเกิดฉันไม่โสดเนี่ย ฉันคงไม่ได้เจอเขาประมาณนี้นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า The World คุณพร้อมที่จะมีความรักแล้วแหละ บางทีแล้วหลายคนในช่วงนี้ก็รู้สึกว่า อยู่ตัวคนเดียวก็ ไม่ได้เหงาอะไรนะ แต่ถ้ามีใครสักคนเข้ามาในชีวิตก็ดีเหมือนกัน ราชาถือไม้เท้า ไม่ใช่อัศวินขอโทษค่ะ ราชินีถือดาบ คุณเป็นคนที่มีมาตรฐานในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะ สูงก็คือแบบอาจจะเคยไม่ตั้งมาตรฐานมาแล้วและเคยโดนทำร้ายความรู้สึก สุดเทรน พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่แล้วจริงๆแหละ ถ้าก่อนหน้าหัวใจของคุณมันบอบช้ำ ไพ่สเตรนออกมาบอกว่าในตอนนี้คุณมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีภูมิต้านทานในเรื่องของความรักด้วยนะคะ คุณดูแลตัวเองได้ดีมากๆ10เหรียญ หลายคนน่ะโสดนานด้วยนะ โสดแล้วก็ พอคุณโสด คุณมุ่งเน้นไปในเรื่องของ หน้าที่การงาน การเงิน ความรับผิดชอบ ถึงว่าทำไมคุณถึงพร้อมที่จะมีความรักและ เพราะคุณดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งพาใครประมาณนี้ด้วยนะคะ มีประสบการณ์ที่เจ็บปวดมาแล้ว เราก็เอาตัวรอดมาได้แล้ว เรามาดูกัน ความรักของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกในเดือนกันยายนจะเป็นยังไงบ้าง เด็กถือดาบ จะมีคนเข้ามาทำให้คุณ เหมือนสับสน เหมือนแบบเขาไม่ได้เรียกว่าสับสน สงสัยในตัวของเขา ถ้าเกิดตอนนี้หัวใจของคุณมันห่อเหี่ยว ทำไมฉันต้องอยู่คนเดียวด้วย เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจของคุณกระชุ่มกระชวยขึ้นอีกครั้งนะคะ เขาจะเป็นคนที่รู้จักดูแลเอาอกเอาใจ เอาใจใส่คนที่ เขาชอบ คนที่เขาคิดจะคบหาด้วย เด็กถือเหรียญ คุณจะคอยดูท่าทีคนนี้มากๆ ในอีกในหนึ่ง คนคนนี้จะเป็นคนที่ มีอายุน้อยกว่าคุณ มีอายุน้อยกว่าคุณ แล้วก็จะเป็นคนที่ เวลาเขาจะเข้าหาคุณน่ะ เขาจะไม่ค่อยกล้า คือเขาจะคอยดูท่าทีของคุณอยู่ สักพักใหญ่ๆ อยู่นานเลยนะ เพราะเขากลัวหน้าแตกด้วย คนคนนี้เข้ามามีอิทธิพลต่อคุณมากๆอะค่ะ จากแบบคนที่ เฮ้ยไม่รีบในเรื่องของความรัก มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่เขาจะ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าการมีใครสักคนอยู่ข้างๆมันก็ดีเหมือนกันนะ สี่ดาบ ความสัมพันธ์เนี้ยจะไม่ค่อยหวือหวา เป็นความสัมพันธ์ที่ ออกแนวแบบ ถามว่ามันจะเป็นความคลั่งรักไหม ในเดือนกันยายนอะจะยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่สามารถที่จะพัฒนา คือพอยิ่งคุยกันน่ะ ยิ่ง รู้จักกัน มันจะเพิ่มระดับเลเวล ไม่ใช่แบบว่ามาปุบปับแล้วคลั่งรักเลย นึกออกใช่ไหม ทีนี้มันอยู่ที่ตัวคุณด้วยว่าคุณจะเปิดใจให้เขาเข้ามาไหม เพราะหลายคนในช่วงเนี้ยหลายหลายอย่างมันมีเรื่องที่ ทำให้คุณเหนื่อยล้าก็ได้ สี่เหรียญชาว ธาตุน้ำคุณยังไม่ค่อย อยากสละโสด ยังเป็นคนที่ตัวคุณเองนะ จะยังหวงแหนความโสดอยู่อ่ะ อาจจะเป็นเพราะพอคุณได้อยู่ตัวคนเดียวจริงๆ คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากขึ้น ได้ทำอะไรอย่างที่ตัวเองอยากทำ ขอขยาย สี่เหรียญหน่อยนะคะ ทำไมคุณถึงยังไม่เปิดใจให้กับเขามาก หกไม้เท้า หกไม้เท้าคือคุณน่าจะมีจุดหมายเป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิต แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ปันมองเห็นว่าถ้าเกิดคุณจะให้เขาเข้ามา เขาจะต้องไม่ลดคุณค่าหรือ บั่นทอนกำลังใจที่คุณสร้างขึ้นมา จะเจอกันจาก การงาน การเดินทาง คนคนนี้สามารถที่จะให้คำปรึกษาหรือสามารถที่จะ support หรือเป็น backup ให้กับคุณได้ ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครทำงานประจำ เขาก็จะเหมือนคนที่เข้ามาเป็นแรงใจ เป็นกำลังใจให้กับคุณ ลักษณะเขาจะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะ เป็นคนที่ถึงมีอุปสรรคอะไรเข้ามาในชีวิตเขาพร้อมที่จะลุยเดินหน้าฝ่าฟันอุปสรรค และถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีปัญหาในเรื่องของระยะทางด้วยก็ได้ เขาจะเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนั้นนะคะ ระยะทางไม่ใช่ปัญหา ที่จะทำให้เขายอมแพ้ในความสัมพันธ์ The Moon เขาเป็นคนอ่อนไหวง่ายนะ เป็นคนอ่อนไหวง่าย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาเคยผ่านความรักที่ไม่ดีมา มันก็เลยทำให้บางทีแล้วการที่จะเข้าหาคุณน่ะ เขาก็กลัวเขาผิดหวัง เหมือนกันกับคุณเลย คนคนนี้เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย การฟินจิกหมอน การที่เรา รู้สึกอบอุ่นหัวใจ รู้สึกเหมือนบางทีตัวคุณน่ะ ปันเห็นสี่ดาบ บางทีความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันเหมือนที่คุณจินตนาการไว้ แต่คุณจะพยายามแตะเบรก คุณน่ะเหมือนแตะเบรกตัวเองว่า เฮ้ย มันจะแค่ ช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่า แบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ สองถ้วย คุณกับเขาอ่ะจะการพัฒนาความสัมพันธ์มันจะเป็นในเรื่องของ คุณกับเขาจะมีเรื่อง ไลฟ์สไตล์หรืออะไรบางอย่างที่มันคุยกันถูกคอแล้วต้องคุยกับคนคนนี้ ถ้าคุยกับคนอื่นแล้วมันไม่อินหรือมันแบบว่าความคิดเห็นมัน ไปคนละทิศคนละทางแต่กับคนคนนี้ จะไปในทิศทางเดียวกัน มีหลายๆอย่างเหมือนกันมีการมอบ และการรับที่มันเท่าเทียมกันคือต่างฝ่ายต่างไม่กักหรือต่างฝ่ายต่าง ไม่เอาเปรียบไม่มีใครเสียเปรียบในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะและคนคนนี้จะเป็นคนที่แสดงออกทางสายตา ไม่ค่อยพูดหวานแต่จะเป็นคนที่มีการกระทำที่คุณรู้สึกว่า คุณอุ่นใจ คุณไม่ฟุ้งไพ่สี่ดาบคือคุณไม่ต้องคอยนั่งกังวลหรือเสียพลังงานน่ะ นึกออกใช่ปะคือเขาจะเหมือนกับความสบายใจที่มีให้กับคุณแต่คุณรู้สึกว่าคุณเปิดใจยากมากเลยปันเห็นสี่เหรียญ คือ จริงๆเขารับรู้เลยว่าคุณน่าจะเป็นคนที่เปิดใจยากเพราะบางทีเขาเหมือนกับพยายามเข้าหาคุณแต่คุณก็เหมือนเพิกเฉยหรือเมินเฉยกับเขาด้วยก็ได้นะคะ ถามว่าความแข็งแกร่งของคุณน่ะมันก็จะมีความกลัวเจ็บกลัวเสียใจกลัวผิดหวังอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันนะ แต่อัศวินถือไม้เท้าเขาลุยจริงเขาเหมือนกับคนที่ ลุยแล้วก็ ลุยเดินหน้าจีบคุณเลยอะ เพราะตัวคุณเองเหมือนกับคนที่ถูกสเปคหรือคนที่แบบ ใช่เลยอะสำหรับเขา พอแบบคุณเริ่มตอบข้อความเริ่มคุยเล่นกับเขาอะ เขาจะไม่ดูท่าทีคุณแล้วนะเขาจะเหมือนมีการชวนพูดชวนคุยเรื่องราวที่คุณชอบด้วยเหมือนกัน เขาเป็นคนที่ ถามว่ามีความกลัวอะไรไหมมันจะมีบ้างคนเรามันมีความกลัวอยู่ลึกๆแต่คนนี้มีความกล้ามากกว่า คือเขาตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลือกคุณแล้วนะคะในเดือนกันยายน2566เนี้ยคนคนนี้จะชัดเจนมากๆในเรื่องของการเข้าหาคุณนะ เด็กถือถ้วยเพราะคุณเองอ่ะคุณไปมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขา มากๆเลยอ่ะคนคนนี้จะเป็นคนขี้อายด้วย ในช่วงแรกที่คุณ รู้จักกับเขาเขาจะพูดน้อยแต่พอนานๆไปเริ่มสนิทเขาจะเหมือนเริ่มแบบ พูดเยอะมากขึ้นแต่ไม่ได้ถึงกับพูดมากนะคะ เขาเป็นคนมีเหตุมีผลเป็นคนมีเหตุมีผลไม่ใช้อารมณ์ แล้วคนคนนี้จะเป็นคนที่ เหมือนเวลาที่เขาจะ ตัดสินใจคบใครรักใครคือเขาคิดมาดีแล้ว ไม่ใช่แบบอาการแนวแบบมาไวไปไวอะค่ะไม่ใช่ ยิ่งทำไมเขาถึงชอบคุณรู้ไหมเพราะว่า ยิ่งคุยกับคุณอะ เขารู้สึกว่าเขาอยากค้นหาคุณน่าจะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่เป็น skill โดยที่คุณไม่รู้ตัวแล้วเวลาที่คุณเล่าว่าวันวันหนึ่งคุณไปเจออะไรบ้างไปทำอะไรบ้างเงี้ยเขาจะชอบฟังคุณจะรู้สึกว่าคุณได้พูดคุย แล้วมีคนที่ เฮ้ยพร้อมที่จะรับฟังคุณชอบฟังเรื่องราวของคุณ เขาเป็นคนที่รู้จักดูแลเอาใจใส่ดีมากๆนะคือ คุณน่ะจะห้ามยากห้ามใจตัวเองยากมากๆเพราะว่าคุณได้ไปเจอกับคนที่อบอุ่นหัวใจ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วสิ่งที่คุณรู้สึกกับเขาขอปันเปิดเพิ่มหน่อย คุณเองคุณก็เปิดใจให้กับเขาแหละแต่คุณค่อนข้างที่จะมี การเว้นระยะ ซึ่งปันเห็นสี่ถ้วยเมื่อกี้ในฝั่งของเขาน่าจะ คือคุณแบบ ถามว่ากลัวไหมมันก็มีกังวลไหมมี ซึ่งบางครั้งอ่ะการเว้นระยะของคุณมันทำให้เขาอ่ะ เดาทางคุณไม่ออกว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา ก่อนที่คุณจะเจอคนนี้คุณจะฝันเห็นคนแปลกหน้า เซนส์สัญชาตญาณของคุณจะแรงมากๆถ้าลองนั่งสมาธิวันละ20นาทีเพราะตาที่3จะเปิด คุณจะรับรู้ได้เลยอ่ะ เขายังไงปันจะบอกว่าคนนี้จะไม่ได้เข้ามาเบียดเบียนคุณแต่จะเข้ามาช่วยเหลือซะด้วยซ้ำ ซึ่งบางทีนะคุณจะคิดเยอะนิดนึงในเรื่องของการเริ่มความรักครั้งใหม่ครั้งนี้ว่า เฮ้ยคุณพร้อมหรือยังแต่จากตามหน้าไพ่ที่ปันเปิดอะคุณพร้อมแล้วแต่มันมีอะไรบางอย่างที่คุณอะคอยแตะเบรกตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่าคุณมีคุณสมบัติที่ดีหรือยังพร้อมหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ไพ่อะแนะนำว่า ถ้าเกิดคุณเคยมีอดีตที่มันไม่ดี คุณอย่าเอามาโทษตัวเองแต่ให้มองอีกมุมหนึ่ง ว่าแต่ก่อนเราทำตัวแบบไหนให้มากเกินไปอะไรอย่างนี้ มันเลยทำให้เราผิดหวังหรือเปล่าลองมองอีกมุมมองหนึ่งคุณจะ ไม่กลัวในเรื่องของความรักนะคะ เขาอาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณนะ แต่เขาจะเป็นคน <laughs> ยื่นกระดูกแต่เขาจะเป็นคนที่ ทำอะไร จะต้องจับต้องได้ ซึ่ง คุณจับต้องได้ในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาให้ในสิ่งที่เขาพูดเพราะ เหมือนกับคุณรับรู้ว่าเขาจะไม่ชอบอะไรที่มันเสี่ยง และคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันเสี่ยง ความสัมพันธ์ก็ไม่ชอบด้วยเช่นกัน ที่แน่ๆพอคบไปสักพักคุยไปสักพักเขาจะมีของขวัญแทนใจให้กับคุณด้วยนะคะก็ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน ความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะคาดหวังอนาคตที่ดีได้นะ เอาประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ The Magician ราชาถือถ้วยเอาประสบการณ์ที่ผ่านมา ในการเลือกคนเข้ามาในชีวิตหน่อย นะคะแล้วคุณจะ มองเห็นด้านดีของคนคนนี้ อย่ามัวอยู่เฉยออกไป คุยกับคนใหม่ๆเจอสังคมใหม่ๆหรือทำอะไรที่คุณไม่ตึงเครียดแบบนี้ด้วยก็ได้ เขาเป็นคนอบอุ่นจนทำให้คุณใจอ่อนแหละ อ่ะ มาต่อ ไพ่ Wisdom นะคะ การสร้าง ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่สร้างจากฐานที่มั่นคง คนทั้งสองคนมั่นคงซึ่งกันและกันเป็นความสัมพันธ์เป็นความ เสียงเถอะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนบ้าน ใจคุณน่ะคือคุณคุยกับคนนี้ไปอ่ะหัวใจคุณจะรู้ดีขอให้เชื่อเสียงของหัวใจตัวเองนะคะ เขาจะเป็นคนที่เหมือนกับคุณเคยคิดว่าอยากได้คนแบบไหน มาต่อด้วยไพ่ทำขวัญนะคะ ทำไมไพ่เป็นแบบนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา คนคนนี้มาให้กับคุณ ผลกระทบ อย่ากลัวเห็นไหมอย่ากลัวผลกระทบที่จะมีต่อความสัมพันธ์ในความรักครั้งนี้คือความกลัวไพ่บอกว่าอย่ากลัว ไม่นั้นน่ะคุณจะเจอกับสถานการณ์ที่มัน ยากลำบากเพราะมันก็จะทำให้เขาอาจจะแบบ ไปจากเราก็ได้นะคะ กัลยาณมิตร ค่ะว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีได้เลยคนหนึ่งแต่ถ้าความกลัวของคุณน่ะมันจะผลักให้คนคนนี้ออกไปนะ ขอให้ผ่อนคลายค่ะในความสัมพันธ์นี้ เนี่ยคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่รอคอยฉะนั้นแล้วเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้คุณบางทีแล้วว่า ความรักครั้งก่อนน่ะของคุณน่ะที่มันพังทลายอะไรอย่างเงี้ยลงไปอ่ะ เพราะว่า ทำให้คุณได้เจอกับ คนที่ใช่คนที่แบบ คุณอยากได้ความรักแบบนี้แบบนี้เพราะถ้าคุณไม่ได้จบกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าไปอ่ะอย่างที่ปันบอกเลยคุณอาจจะไม่เจอคนที่แบบว่า เป็นความรักที่โรแมนติกให้กับคุณก็ได้นะคะ มาราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ของเขานะคะ เรามาดูกัน ของคนที่จะเข้ามาหาชาวธาตุน้ำ เมถุน กรกฎ ธาตุน้ำเหมือนกันเลย มังกร สิงห์ ตุล มีน โอ้ น้ำเหมือนคุณ ทีเนี้ยปันจะบอกว่าคนที่เข้ามาหาคุณครั้งเนี้ยเป็นคนที่ รักคนยาก แต่ถ้ารักแล้วคือรักมั่นคงมากๆเลย โอเคนะคะสำหรับคนโสดชาวธาตุน้ำ ขอให้สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุขค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีค่ะ